สวัสดีครับ เนื่องจากว่ามีนโยบายมาจากรัฐบาลนะครับ ในส่วนของการจำกัดการซื้อสินค้าควบคุมอย่างเช่น เจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยนะครับ ดังนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ แนะนำวิธีการจำกัดการซื้อของลูกค้าแต่ละคนนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับ ด้วยการเข้าไปในในส่วนของ Seller Center Shopee ของเรานะครับ แล้วเข้าไปที่ Marketing Center นะครับ ตัวนี้ Marketing Center นะครับ เราจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เลือกไปที่โปรโมชั่นส่วนลดนะครับ โปรโมชั่นส่วนลดคลิกเข้าไปเลย คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดโปรโมชั่นส่วนลดใหม่นะครับ นะครับ ตั้งชื่อแล้วก็ตั้งระยะเวลาตามใจเราได้เลยนะครับ แล้วก็กดบันทึกและทำต่อไป ขั้นต่อมาคือในส่วนของการเพิ่มสินค้านะครับ เลือกสินค้าที่เราต้องการจำกัดการซื้อเข้าไปนะครับ กดยืนยันนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ไปได้นะครับ ว่าจะส่วนลดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถูกบังคับว่าต้องมีส่วนลดนะครับ เช่น เหลือ ห้าร้อยห้าสิบ แป๊บหนึ่งนะครับนี่ราคาที่ลดแล้วนะครับ อ่ะ ใส่ส่วนลดไปนิดหน่อยก็ได้ครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนของจำกัดการซื้อจะอยู่ตรงนี้นะครับ หรือตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นการจำกัดยอดซื้อต่อผู้ใช้งานนะครับ เช่น ให้ลูกค้าซื้อได้แค่คนละหนึ่งออเดอร์ ก็เลือกตรงนี้นะครับ คนละหนึ่งนะครับ หรือคนละสองออเดอร์ ก็ใส่ตรงนี้เป็นคนละสองนะครับ แค่เท่านี้นะครับ ทำให้ลูกค้าไม่สามารถซื้อเกินปริมาณออเดอร์ที่เรากำหนดไว้ได้แล้วครับ แค่นี้เอง เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นได้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ